วาด มีขึ้นมานานแล้ว และมีการพัฒนาระบบประมวลผลของโปรแกรม รวมถึงเพิ่มฟังก์ชัน และโมดูลต่างๆ ให้รองรับการใช้งานได้มากขึ้น แต่ทั้งนี้ปัจจัยสำคัญอยู่ที่ผู้ใช้โปรแกรม ซึ่งจำเป็นต้องสร้างแพทเทิร์น หรือแบบตัดด้วยมือเป็นอยู่ก่อนแล้ว ซึ่งจะทำให้สามารถพิจารณารูปแบบของแพทเทิร์น และเลือกใช้ลักษณะลายเส้น ที่สร้างจากโปรแกรมได้อย่างเหมาะสม หลายท่านอาจจะเข้าใจว่าโปรแกรมจะทำงานแบบอัตโนมัติ ผู้ใช้ไม่ต้องเป็นแพทเทิร์นเลยก็ได้ แต่ในความเป็นจริง ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ขออธิบายเปรียบเทียบว่าโปรแกรมจะทำหน้าที่เปรียบเสมือนมือของเรา ผู้ใช้ จะทำหน้าที่เป็นสมอง พิจารณาความถูกต้อง และเพิ่มเติมความสวยงามตามทักษะที่มี ดังนั้นถ้าสมองไม่สามารถพิจารณาได้ มือก็ไม่สามารถสร้างผลงานได้เช่นกัน ในทางกลับกัน หากสมองมีทักษะสูง มือก็สามารถทำผลงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ข้อดีของโปรแกรมสร้างแพทเทิร์น โปรแกรมจะช่วยช่างแพทเทิร์นเนี่ยทำงานได้สะดวกมากขึ้น การย่อขยายแพทเทิร์นทำได้ง่ายขึ้น ลดปัญหาการจัดเก็บแพทเทิร์น ช่วยลดเวลาการวางมาร์กและปริมาณการใช้ผ้าได้ดี หรือพูดง่ายๆก็คือทำให้ประหยัดผ้ามากขึ้น ต้นทุนลดลงกำไรของท่านก็จะเพิ่มขึ้น เราสอนให้ท่านฟรี สนใจติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ 085-359-0250 เราสอนให้ท่านถึงที่โรงงาน หรือ สถานที่ของท่าน โรงงานที่มีปริมาณการผลิต ปริมาณมากจะเห็นผลส่วนนี้ได้ชัดเจน อีกทั้งในปัจจุบันมีการพัฒนาโมดูลเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับการทำงานออกแบบ 3D Fitting และสามารถออนไลน์ผ่านระบบเน็ตเวิร์กหรืออินเทอร์เน็ตคุยกับลูกค้าได้ทันทีอีกด้วย วิธีการสร้างแพทเทิร์นในโปรแกรม การสร้างแพทเทิร์นในโปรแกรมมีวิธีการแตกต่างจากการสร้างแพทเทิร์นทั่วไป เนื่องจากระบบของโปรแกรมถูกออกแบบให้คิดและทำงานอย่างช่างแพทเทิร์นมืออาชีพ ดังนั้นวิธีการสร้างแพทเทิร์นในโปรแกรมจึงเป็นอิสระและง่าย ไม่มีสูตรคำนวณ แต่มีหลักการข้อบังคับในโครงสร้างแพทเทิร์นซึ่งมีอยู่ในโปรแกรมให้เลือกใช้ ขั้นตอนการใช้โปรแกรมที่นิยม ทำกันมากในโรงงานการเมนต์คือออกแบบแพทเทิร์นด้วยมือ และจึงดิจิทัลเข้ามาในโปรแกรม สาเหตุเนื่องจากการสร้างแพทเทิร์นบางขั้นตอนจำเป็นต้องทดสอบบนกระดาษจึงจะเห็นลักษณะของชิ้นงาน ทำให้นิยมสร้างแพทเทิร์นต้นแบบด้วยมือ ให้เสร็จสมบูรณ์แล้วจึงนำเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยการสแกน หรือเรียกว่าดิจิทัล